สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วในเกม Special Force 2 นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ตัวเกมเนี่ยมีอัปเดต patch ขึ้นมานะครับ วันนี้เราจะไปดูกันว่า patch ใหม่นี้เนี่ยมันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง แล้วมันจะเจ๋งขนาดไหนนะ ผมบอกเลยว่าเท่าที่ดูเนี่ยจากหน้าเพจเนี่ย โอ้โห แค่ดูตัวอย่างมันก็น่าเล่นมากแล้วนะ มันก็น่าที่จะไปสุดๆเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลย ก็หลักๆแล้วนะครับที่อัปเดตกันมาใหม่เนี่ยมาถึงปุ๊บเข้ามาใน shop เนี่ยเจอมาเป็นหน้าแรกเลยเนาะเห็นชัดๆนะครับ มีตัวสเปรย์นะครับ3อันนะ Color Tie นะครับ Opal แล้วก็ช็อกโกแลตนะครับเอฟเฟกต์สีสันสวยงามนะครับโดยไอ้2ตัวนี้นะครับตัว Color Tie กับตัว Opal เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นลักษณะสีเป็นโฮโลแกรมสีรุ้งๆสี reflect อะไรแบบเนี้ยนะครับก็ถือว่าสีสันสวยงามดีเนาะเวลามันสะท้อนกับไฟก็ดูสวยดี จัดว่าเด็ดอยู่นะของมันต้องต่ำนอกจากนี้มันยังซื้อได้ด้วยตัว TP ด้วยอีกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตัวสเปรย์เนี่ยอาจจะต้องซื้อได้แค่ด้วย cash เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้คือซื้อด้วย TP ได้แล้วบอกเลยส่วนตัวที่ผมชอบอันนี้มาก ชอบตัว Opal สุดๆนะ ถัดมานะครับเป็นตัวช็อกโกแลตก็ตามชื่อเลยนะ สีจะเป็นสีช็อกโกแลตให้อารมณ์เหมือน ช็อกโกแลตวาเลนไทน์นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มาตอนวาเลนไทน์ทำไมถึงมาตอนนี้นะครับ แต่ช่างมันเถอะ เพราะว่าไฮไลท์สำคัญมันเนี่ยคือตัว 4 อันนี้ครับคุณผู้ชม อันดับแรกนะครับ Battle Pass Battle Pass คืออะไรเราอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับไม่ใช่คลิปที่แล้วสิต้องบอกคลิปก่อนๆนะครับว่า Battle Pass เนี่ยมันคือเหมือนระบบ Battle Pass ทั่วไปนี่นะครับคือเล่นสะสมแต้มแล้วก็ลุ้นรับปืนนะครับซึ่ง Battle Pass เนี่ยของรางวัลเนี่ย สูงสุดเนี่ยรู้สึกว่าในรอบนี้จะได้เป็น M4 นะครับผมขอหาแป๊บหนึ่ง
2 hours later.
ช่างมันเถอะ หาไม่เจอนะเอาเป็นว่ามันอยู่ใน M มันได้ M4 นะครับเป็น M4 mod A2 สักลายหนึ่งอะผมไม่แน่ใจแต่เป็นลาย limited เหมือนกัน คือต้องทำ Battle Pass อันเนี้ยให้เสร็จทั้งหมดถึงจะได้ลายนั้น บอกเลยว่า rare โคตรๆนะ ต่อมานะครับเป็นอีก 3 อันนี้ก็คือเป็นเซต Pirate Bravo นะครับ คือก่อนหน้านี้มันเป็นเซต Wop นะครับผมเป็นที่มันได้ตัวละครเป็น Wop นะครับแล้วก็เป็นปืนสีขาวๆนะแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ CZ3A1 มั้งผมถัดมานะครับเป็น 3 อันนี้ครับผมที่เป็นไฮไลท์สำคัญอีกอันหนึ่งนะนั่นก็คือเซต Pirate นั่นเองครับโดยไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมีชื่อเป็นแพ็คไม่เหมือนกันเนาะ Pirate Bravo นะครับ Pirate Alpha แล้วก็ Casino Package นะครับโดยไอ้3อันนี้นะก็จะมีรายละเอียดไอเทมเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับมันจะคล้ายๆกับตัวแพ็คของเดือนก่อนหน้านะครับที่มันเป็นตัวเซตขาวๆนะครับผมจำชื่อปืนไม่ได้มันจะเป็นหน้าเป็น CZ3A1 หรืออะไรสักอย่างนะครับหรือ CZ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นปืน SMG สีขาวๆรอบนี้เนี่ยก็เป็นตัว AK นะครับ103 EOTech Pirate นะครับเป็นปืนใหม่ แล้วก็ได้ Desert Eagle นะครับเป็นปืนพกพร้อมกับตัวละครใหม่ฮะ Pirate PMC นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังเนาะถัดมานะฮะแพ็คนี้จะได้เป็น Pirate K14 นะฮะแล้วก็ Katana Knife Pirate เอ้ย Katana Pirate นะครับผมก็ K14 เนี่ยเป็นปืน sniper นะครับส่วนมีดนี่ก็เท่ดีนะเป็นมีดโจรสลัดโคตรเฟี้ยวเหมือนกันเดี๋ยวเราลองซื้อมารีวิวดู ถัดมาอีกอันนึงฮะจะได้เป็น MP5K อันนี้เป็น SMG นะครับเป็นลาย Pirate ด้วย แล้วก็ K5 Casino ฮะ K5 ก็เป็นตัวปืนพกนี้ แล้วก็ได้ชุดนะฮะ เป็นชุดสูทกับรองเท้าสูทนะ เอ้ยไม่ใช่รองเท้าสูทรองเท้าหนัง ก็จัดว่าเดือดมากนะครับทั้ง 3 อัน เดี๋ยวเราทำคลิปรีวิวแยกไปเลยแต่ละอันดีกว่า วันนี้เรามาเซิร์ฟดูก่อนนะ ว่าในเซิร์ฟใหม่มีอะไรกันบ้าง ไม่สิ ใน patch ใหม่ ถัดมานะครับที่ตัวของคาสิโน เอ้ยไม่ใช่คาสิโนเมาละ ถัดมานะครับเป็นตัวของกาชา กาชาที่อัพมาใหม่เนี่ยก็จะมีหลักๆแล้วเนี่ยผมเห็นอยู่นะครับเป็น 3 แพ็คนี้เอ้ย4แพ็คนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Warp Summer นะ เป็น Golden Casino นะครับ Baseball Dice Pirate นะครับ แล้วก็ Poker Chip โดยเจ้า Poker Chip เนี่ยก็จะเป็นปืนนะครับลายโป๊กเกอร์นะครับ เป็นลายเหมือนแบบโป๊กเกอร์ในคาสิโนอ่ะไม่ต้องบอกชิปในคาสิโนสิ เออ เหมือนลายเป็นโต๊ะคาสิโนนั่นเอง โดยปืนไฮไลท์สำคัญเนี่ยผมมองว่าที่น่าเล่นจริงๆ น่าจะเป็นซิกแล้วก็เป็นตัวของ QZ ไอ้ QBZ นะครับ ก็น่าลองเล่นเหมือนกัน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าซิกน่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนบอกกันมาว่าซิกเนี่ยมันปรับแล้วนะครับ คือมันยิงดีขึ้นมาแล้วนะ แล้วก็ Throwing Bunny Card อันนี้ผมเดาว่าเป็นอาวุธขว้างนะครับ เป็นอาวุธปานี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าเปิดได้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่าโอกาสได้แม่งยากมากนะครับ อาจจะไม่รับปากก็จะมีคลิปตามมาเนาะ ถัดมานะครับเป็น Pirate ก็คือเป็นตัวละคร Pirate PMC ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราเปิดได้นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครถาวรเลยนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วคือเปิดครบ 77 ลูกเนี่ยก็ได้การันตีแน่นอนนะครับ เป็นตัวละครตัวนี้ ถัดมานะฮะเป็น Baseball Dice Baseball Dice ที่ผมเดาว่าน่าจะเป็นอาวุธขว้างนะครับ น่าจะเป็นระเบิด คือปาไปปุ๊บระเบิดปั๊บอะไรเงี้ยคล้ายๆกับตัว Cat Food นี้นะครับ แต่ไม่แน่อาจจะเป็นตัวอาวุธขว้างธรรมดาพวกลูกเบสบอลอะไรเงี้ยครับไม่แน่ไม่แน่วันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับยังไม่ confirm ก็ถ้าเปิดได้ไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกัน ถัดมาครับอันสุดท้ายนี้นะฮะเป็น Golden Casino นะฮะก็คือเป็นตัวแพ็คที่สามารถใช้เอาไม่ได้วะขออภัยฮะตอนแรกจะพูดว่าสามารถใช้ SP เปิดได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ เพราะว่าอันนี้ต้องใช้ Cash กับ TP เท่านั้นนะครับไฮไลท์สำคัญน่าจะเป็น M87 Gold Medal FX ระเบิดอันนี้น่าจะเป็น Flash ก่อนหน้านี้เรามีแค่ระเบิด skin ระเบิดของระเบิดธรรมดานะครับ อันนี้เรามีเป็นระเบิดแฟลชแล้ว แล้วก็เป็น CZ ก็น่าสนใจนะครับ CZ ก็เป็น sniper ที่ยิงดีมาก ส่วน M249 นี่ผมว่ายิงยากนะ อย่าไปเล่นเลยนะครับปวดประสาทเบาๆ ส่วน G36 ก็ผมรู้สึกผมไม่ถูกชะตาเท่าไหร่นะครับ เพราะปืนมันยิงยากไอ้ยิงช้านะครับผม แล้วก็ตัวละครซากุระบันนี่นะครับ โดยรวมนะครับถ้าผมให้คะแนนนะ ใน 4 แพ็คนี้นะครับ Poker Pirate Baseball Dice กับ Casino เนี่ย ผมแม่งโดน Pirate เอ้ยไม่ผมแม่งโดน Poker Chip มากเลยเว้ย ขอไป Poker Chip เนี่ยผมรู้สึกว่าไอตัวการ์ดที่หน้าที่มันไว้ปาเนี่ยมันน่ารักมากแล้วมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้อาวุธขว้างในเกมนี้จะมีแค่มีดนะครับ แล้วก็ขวาน แล้วก็ลูกเบสบอลอะไรเงี้ยการ์ดเนี่ยยังไม่เคยมีนะครับ อันนี้น่าตำมากว่าแล้วลองจัดสัก10ลูกเดี๋ยวขำๆอ้าวไม่พออีกเงินเอา5ลูกพอนะครับ ไปขำๆเผื่อได้ ถ้าได้อ่ะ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 อ้าวมาลูกที่2ว่ะ L86A1
Another one.
เฮ้ย คุณผู้ชมอันนี้ไม่น่ามา อันนี้ได้โชคดีจริง แต่ว่ากูได้2ปืนพร้อมกันทำไมเนี่ย ได้หน้าตาเหมือนกันเลย2ปืน เพื่อนะ เพื่ออะไร ไหนดูดิ หน้าตา L86A1 นะฮะ จาก stat ดูแล้วเป็นปืนกลหนักแน่นอนครับ เพราะ damage มากถึง 60 rate of fire แค่ 64 กระสุนมากถึง 75 นัด จัดว่าเป็นปืนประเภทเดียวกับพวกปืนMG4 นะฮะ แล้วก็พวก M249 อะไรอย่างนี้แหละนะครับ จัดเป็นปืนประเภทเดียวกัน เราลองไปยิงขำๆดู ก็เข้ามาแล้วฮะในห้อง ลองดูนะ จะดูว่ายิงเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับปืน L86A1 EOTech Poker Chip ที่เราเปิดได้เมื่อกี้นะครับ ลองยิงระยะไกลก่อน โอ้โห ไม่รอดนะฮะ ระยะไกลกดค้างไม่รอดนะฮะปืนแบบนี้ แต่ก็ไม่แปลกเท่าไหร่ละฮะ ปืนที่เป็นปืน100นัดแบบนี้นะครับ กดระยะไกลเนี่ยต้อง tap เอาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ผมอาจจะ tap กลางนิดนึงนะ แต่ว่าผมว่าระยะมันก็ ถือว่าทำ damage ได้ดีมากนะครับ ยิงไกลนี่เข้าหัวแตกทุกตัวแน่นอน เพราะว่า damage 60 แบบเนี้ยนะครับ ถ้ายิงโดนอ่ะแตกทุกตัวแน่นอน แต่ยิงให้โดนเนี่ยยากมากนะครับ เพราะว่าผมอ่อนนะครับผมว่าวิ่งยิงดีกว่าคุณผู้ชม ข้อเสียของปืนนี้นะครับ หลักๆ แล้วน่าจะเป็นเรื่องการเข้า scope ครับที่มันช้ามากเลยกว่ามันจะยกเข้ากล้องเนี่ยนะครับ กว่าจะได้เล่นนี่โอ้โห แต่ว่าระยะกลางๆเนี่ยกดค้างนี่ไว้ใจได้อยู่นะ กดค้างนี่ได้เดือดอยู่นะครับ ระยะนี้ก็พอได้อยู่นะ ถ้าคนที่ไม่รู้จะเริ่มเล่นยังไงนะครับปืนนี้ผมแนะนำว่าเข้า scope ยิงสัก3นัดนะครับ กดค้าง3นัดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ไม่น่าเกลียดเลยปืนนี้นะครับ ถือว่าดูดหัวพอตัว ลองดู ตายนะผมปากผมคอนะครับปืนนี้ เดี๋ยวเรายังไม่ลองยังไม่ได้ยิงตัวเลยใช่ไหมลองยิงตัวดูนะ ยิงตัวดูว่ากี่นัดตายก็เดี๋ยวน่าจะพักผ่อนละนะครับสำหรับตัวปืนนี้ เพราะว่าไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับ เป็นปืนที่บังเอิญเปิดโชคดีได้มา อ่ะลองกับตัวไหนดี เอาเวนอะไรวะเนี่ย อะไรจะอ่อนขนาดนี้ อะไรคือจะอ่อนขนาดแพ้บอทเอาใหม่เอาใหม่ ผมเดานะ น่าจะประมาณ3นัดตายครับ1 2 3 4 4นัดตายฮะ ประมาณ4นัดตายครับ ยิงตัวจะก็สามารถวิ่งแล้วกดค้างได้เลยนะที่จริง อย่างเงี้ยครับ วิ่งแล้วกดค้างได้เลย อย่าไปแคร์ฮะ เพราะว่าปืนแม่งกระสุนเยอะมากนะครับ75นัด ก็เป็นว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะจบลงแล้ว เราแค่มาลอง preview patch กันขำๆนะครับ ลองดูว่ามีอะไรถูกใจเพื่อนๆกันบ้าง แล้วลองคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะฮะ ก็ผมขอจากลาไปด้วยภาพเท่ๆนะครับ เป็นปืน Poker Chip นะครับ ดูจากในจอเนี่ยน่าจะลายชัดนะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย